สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Zaap Inter by ครูหยกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์คำว่า petit four ค่ะ petit four นะคะเป็นคำศัพท์นะคะที่มีที่มามาจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ petit นะคะแปลว่าเล็กๆ น้อยๆนะคะ สิ่งเล็กๆ น้อยๆนะคะ ส่วนคำว่า four แปลว่าเตาอบนะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะแปลว่าสิ่งเล็กๆ น้อยๆที่ออกมาจากเตาอบค่ะ ซึ่งนั่นก็คือขนมหรือว่าอาหารนะคะที่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นของหวานนะคะ อย่างเช่น เป็นช็อกโกแลตนะคะชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นคุกกี้นะคะ เป็นทาร์ตมาการอง หรือว่าอาจจะเป็นทอฟฟี่นมก็ได้ค่ะ เราจะเสิร์ฟ petit four เมื่อไหร่นะคะ เราจะเสิร์ฟ petit four นะคะ หลังจากที่ แขกนะคะรับประทานของหวานแล้วนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งอาหารนะคะในการรับประทานอาหารตะวันตกนะคะ ถ้าเราสั่งอาหารที่เป็น set menu นะคะ ก็จะเริ่มจาก first course นะคะ แล้วก็ตามด้วย main course นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วย dessert นะคะ ซึ่งคือของหวานนะคะ แล้วเมื่อแขกทานของหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พนักงานก็จะนำ petit four นะคะมาเสิร์ฟให้กับแขก แต่ว่าถ้าเกิดว่าแขกไม่ได้สั่ง petit four นะคะ พนักงานก็จะเสิร์ฟ petit four นะคะ แทนของหวานให้กับแขกค่ะ แล้วก็ petit four นะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะไม่มีให้สั่งจากเมนูค่ะ แต่ว่าจะเป็น complimentary นะคะ ซึ่งก็คือเป็นอภินันทนาการนะคะจากทางห้องอาหารค่ะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Zaap Inter by ครูหยกนะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง